สวัสดีครับ มาคุยเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆ กันดีกว่าครับ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจนะ จากวิดีโอของผู้เชี่ยวชาญ สอง ท่านเลย คือ Humphrey Yang กับ Tiffany Alish
ค่ะ ทั้งสองท่านนี้เก่งเรื่องเงินส่วนบุคคลมาก
ใช่ครับ เราจะมาแกะดูเคล็ดลับกันว่าทำยังไงให้เรื่องเงินที่ดูปวดหัวเนี่ย มันเอ่อกลายเป็นเรื่องที่เราจัดการได้จริง
ๆ อืม
คือหลายคนผมเชื่อว่าน่าจะเคยรู้สึกคล้ายๆกันนะ แบบเครียดสับสนเรื่องเงินเงินทองทองเหมือนที่ทิฟฟานี่อลิชเขาเคยเล่าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เหมือนมันซับซ้อนจัดการยาก
แต่จริง ๆ วันนี้เราจะมาหาทางออกที่มันเอ่มง่ายๆ ใช้ได้จริงกัน
ค่ะ สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะเน้นไปที่กลยุทธ์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ นะคะ แล้วก็เอ่อการปรับเปลี่ยนมุมมอง ทัศนคติเรื่องเงิน ซึ่งอันนี้สำคัญมากเลยที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านเขาเน้นย้ำ
ครับผม เริ่มตรงไหนก่อนดี อ๋อ เรื่องพื้นฐานสุดๆ เลย แต่ผมว่าทรงพลังมากนะ คืออดเปรี้ยวไว้กินหวาน
Delay gratification ค่ะ
ใช่ครับที่ Humphrey Yang พูดถึง แล้วเขามีกฎง่ายๆ อันหนึ่งผมชอบมากเลยนะคือ ถ้าซื้อของชิ้นนั้นสองครั้งไม่ได้ ก็แปลว่ายังไม่ควรซื้อ
อือหือ คมมากค่ะ
มันแบบช่วยให้เราฉุกคิดได้ดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นกฎที่ช่วยเบรกความอยากได้ดีมากๆเลย แล้วมันก็ไปเชื่อมกับเรื่องเออการไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นด้วยที่ฮัมฟรีย์บอกไว้
อ๋อ ใช่ใช่
ว่าให้เลี่ยงกับดักเศรษฐีเงินเดือนสามหมื่นนะคะ คือพยายามใช้ชีวิตให้มันดูดีเกินฐานะจริงไปหน่อย
ครับ พวกหน้าใหญ่ใจโตอะไรแบบนั้นเนาะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นหลุมพรางทางการเงินที่เจอบ่อยมากจริง
จริงด้วยครับ แล้วก็มีมุมมองจากทิฟฟานี่อลิชที่เชื่อมโยงเรื่องประหยัดเข้ากับเป้าหมายที่มันเอ่อมีความหมายอย่างเช่น บอกว่าถ้าเราลดค่าไฟได้นะ จะเอาเงินส่วนต่างเนี้ยไปเที่ยวกับครอบครัว
ๆ โห ดีจังค่ะ
ใช่ไหมครับ มันทำให้แบบมีกำลังใจมีแรงจูงใจจะออมมากขึ้นเยอะเลย
สร้างเป้าหมายที่จับต้องได้ แล้วก็อีกประเด็นจากทิฟฟานี่ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องความละอายใจปิดกั้นทางออกหรือ shame shield solutions
หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือการที่เราไม่กล้าพูด ไม่กล้ายอมรับปัญหาการเงินของตัวเองอะค่ะ มันยิ่งทำให้เราหาทางแก้ไม่ได้ คือการเปิดใจคุยเรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ คือต้องกล้าเผชิญหน้าก่อนนะ
ใช่ค่ะ
พอเราปรับความคิดได้แล้ว ขั้นต่อไปคือต้องรู้สถานะการเงินตัวเองใช่ไหมครับ Humphrey Yang เขาแนะนำให้ดู สาม ตัวเลข มีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ เขาให้จับตาดู สาม อย่างหลักๆ เลย คือ รายจ่ายของเรา อัตราการออม แล้วก็ความมั่งคั่งสุทธิค่ะ
รายจ่ายอัตราออม ความมั่งคั่งสุทธิ อืม ดูเหมือนไม่เยอะนะ แต่จะตามดูยังไงให้มันง่ายๆล่ะครับ
คำถามดีเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ Tiffany Alish เขามีเครื่องมือง่ายๆ ที่เรียกว่า Money List หรือ บี ยู ซี List
บี ยู ซี
ใช่ค่ะ บี ยู ซี B ก็คือ bills ค่าใช้จ่ายจำเป็นที่มันคงที่อะค่ะ U คือ usage พวกค่าใช้จ่ายผันแปรตามการใช้ของเรา ส่วน C นี่คือ choice รายจ่ายตามใจตามไลฟ์สไตล์
อ๋อ พอแบ่งแบบนี้ เออ มันเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วเธอยังเสนอให้มอง budget ใหม่ด้วยนะ ไม่ใช่แบบข้อห้ามหรือการลงโทษ
ครับ
ค่ะ แต่ให้มองเป็นแผนการตอบตกลง หรือ say yes plan
โห ชอบคำนี้จัง say yes plan
ค่ะ คือเป็นแผนที่ช่วยให้เราใช้เงินกับสิ่งที่เรารัก หรือสิ่งสำคัญได้อย่างสบายใจ ปลอดภัย
ฟังแล้วรู้สึกดีกว่าคำว่างบประมาณเยอะเลยครับ แล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหมครับ ที่จะช่วยให้เราทำตามแผนนี้ได้ง่ายขึ้น
มีค่ะ คือการใช้ระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยเลย ทิฟฟานี่แนะนำให้แยกบัญชีไปเลยค่ะ เช่น มีบัญชีใช้จ่ายสัก สอง บัญชี บัญชีออมอีก สอง บัญชี อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ แยกประเภทไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตั้งตั้งโอนเงินอัตโนมัติ หรือจ่ายบิลอัตโนมัติไปเลย
อืม ให้มันจัดการตัวเองไปเลย
ใช่ค่ะ มันจะช่วยลดภาระที่เราต้องคอยจำ คอยตัดสินใจไงคะ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งแค่วินัยส่วนตัวอย่างเดียว แถมเธอยังแนะนำให้ตั้งเป้าใช้จ่าย ไม่ควรเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ด้วยค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอเคครับ น่าสนใจ พอเราจัดการรายจ่ายได้แล้ว ก็มาถึงเรื่องออมกับลงทุนบ้าง Humphrey Yang เขาเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษครับ
Humphrey จะเน้นการลงทุนระยะยาวค่ะ เขาบอกว่าถ้าลงทุนเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไป ส่วนใหญ่มันมักจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกนะ
ยี่สิบ ปี ยาวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แนะนำให้ทำให้มันน่าเบื่อเข้าไว้
เอ๊ะ น่าเบื่อ ทำไมล่ะครับ การลงทุนน่าจะตื่นเต้นใช่ไหมเหรอ
นั่นสิคะ แต่คำว่าน่าเบื่อในที่นี้หมายถึงการลงทุนแบบสม่ำเสมอค่ะ ไม่ต้องไปหวั่นไหวตามตลาดขึ้นลง ไม่ต้องพยายามจับจังหวะซื้อซื้อขายขายบ่อย
อ๋อ คือลงทุนแล้วก็ปล่อยมันไปเลย
ๆ ประมาณนั้นค่ะ อย่างเช่น ลงทุนในกองทุนดัชนี แล้วก็ปล่อยมันทำงานไป เหมือนที่ Morgan Housel เคยพูดติดตลกไว้ว่า ลืมรหัสผ่านบัญชีลงทุนไปบ้างก็ดี
<laughs> จริงเหรอครับ
แต่แต่ในทางกลับกันทิฟฟานี่ก็เตือนเรื่อง over saving หรือการออมมากเกินไปเหมือนกันนะคะ
อ้าว ออมมากไปก็ไม่ดีอีกเหรอครับ นึกว่ายิ่งเยอะยิ่งดีซะอีก
คือการมีเงินสดในบัญชีออมทรัพย์มากเกินความจำเป็นนะคะ เช่น เก็บเผื่อค่าใช้จ่ายไว้เกิน หนึ่ง ปีอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เงินก้อนนั้นเสียโอกาสเติบโตจากการลงทุนได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ คือเงินมันไม่ได้งอกเงย
ใช่ค่ะ แต่แต่แน่นอนว่าช่วงเริ่มต้นสร้างตัวเนี่ย การออมสำคัญมาก ๆ อย่างที่Humphrey บอก เงินแสนแรกส่วนใหญ่มันมาจากการออมจริงๆ
ครับ
แต่ถึงแม้จะเริ่มจากศูนย์เลยนะ ทิฟฟานี่ก็ยังแนะนำให้เปิดบัญชีออมทรัพย์รอไว้ก่อนเลย
เปิดมาไว้เฉยๆ ทั้งที่ยังไม่มีเงินใส่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เหมือนการจองที่ไว้ให้ความมั่งคั่งในอนาคตเราอะค่ะ เป็นสัญลักษณ์ว่าเราพร้อมแล้ว
โอ้โห เป็นแนวคิดที่ดีนะครับ โอเค ต้องสมดุลกันระหว่างออมกับลงทุน แล้วเรื่องหนี้ล่ะครับ จัดการยังไงดี
เรื่องหนี้ทิฟฟานี่แนะนำให้เริ่มจากการทำ debt list ก่อนเลยค่ะ คือ list รายการหนี้ทั้งหมดออกมาให้เห็นภาพรวมชัด
ครับ ให้รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ๆ ใช่ค่ะ แล้วค่อยเลือกวิธีจัดการ ซึ่งก็มีหลายแบบที่นิยมกัน เช่น snowball
Snowball นี่คือ
จ่ายก้อนเล็กสุดให้หมดก่อนค่ะ พอหมดก้อนหนึ่งมันจะได้มีกำลังใจไปจ่ายก้อนต่อไป
อ๋อ เน้นสร้างโมเมนตัม
ใช่ค่ะ หรือจะเป็น avalanche อันนี้จะจ่ายตัวที่ดอกเบี้ยสูงสุดก่อน เพื่อประหยัดดอกเบี้ยระยะยาว หรือบางคนอาจจะใช้แบบสึนามิเลยก็ได้ค่ะ คือจ่ายหนี้ตัวที่ทำให้เราเครียดที่สุดก่อนเลยค่ะ
โอ้ มีหลายวิธีให้เลือกเลยนะครับ แล้วเรื่องคะแนนเครดิตล่ะครับ อันเนี้ยดูเป็นเรื่องยากจังเลย จะปรับปรุงมันได้ยังไง
ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ทิฟฟานี่มีเคล็ดลับง่ายๆที่แบบว้าวมาก คือให้เลือกบิลค่าใช้จ่ายประจำที่ยอดมันน้อยๆอะค่ะ สักบิลนึง
เช่นค่าอะไรครับ
ค่าสตรีมมิ่งดูหนังฟังเพลงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเอาบิลนั้นไปจ่ายผ่านบัตรเครดิต
อือหือ แล้วไงต่อครับ
แล้วก็ตั้งค่าให้บัตรเครดิตใบนั้น จ่ายคืนเต็มจำนวนอัตโนมัติทุกเดือนนะคะ ย้ำว่าเต็มจำนวน
อ๋อ จ่ายเต็มตลอด
ใช่ค่ะ แค่นี้เองมันก็จะช่วยสร้างประวัติการชำระเงินที่ดีให้เราได้แล้ว ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ
โห เป็นทริคที่ง่าย แต่ได้ผลดีจริง ๆ ด้วย สรุปแล้วเรื่องเงินส่วนบุคคลนี่มันต้องทั้งลงมือทำจริงจัง แล้วก็ต้องปรับความคิดปรับมุมมองควบคู่กันไปด้วยจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ
หวังว่าแนวคิดที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ จากทิฟฟานีแอลิชนะคะ ที่ว่าจริง ๆ แล้วเงินน่ะมันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายในตัวเอง
ครับ
แต่มันเป็นแค่เครื่องมือที่จะพาเราไปสู่ชีวิตที่มีความหมายหรือคุณค่าอย่างที่เราต้องการจริง ๆ ต่างหาก
อืม น่าคิดนะครับ
ค่ะ ลองถามตัวเองดูว่าทุกวันนี้เรากำลังใช้เงินเพื่ออะไร เพื่อซื้อเวลาดีๆ กับครอบครัวหรือเปล่า เพื่อทำตามความฝันไหม หรือว่าเรากำลังแค่วิ่งตามตัวเลขในบัญชีอย่างเดียว บางทีนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตน่ะ เราอาจจะมีพอแล้วก็เป็นได้ค่ะ